สนับสนุนโดย เครื่องดื่มเอ็มสตรอม คาชายแชมพูล้างรถ
สวัสดีครับได้เวลาของข่าวนอกลู่นะครับนอกลู่ข่าวแรกเดินทางไปที่อำเภอท่าลี่จังหวัดเลยครับ ดูถนนเส้นนี้ครับนี่คือถนนเส้นท่าลี่หนองผือนะครับ และดูอีกภาพหนึ่งนะครับถนนสายเดียวกันตำแหน่งเดียวกันหนังคนละม้วนครับ ถามว่าทำไมจึงเป็นอย่างนี้คำตอบก็คือถนนเส้นนี้ครับติดกับด่านตรวจชายแดนไทยลาวนะครับ ใกล้จะถึงปีเศรษฐกิจอาเซียนแล้วแต่ว่าถนนเป็นอย่างนี้ชาวบ้านก็ร้องเรียนแต่ว่าไม่มีใครฟัง สุดท้ายครับจัดแถลงข่าวแบบนี้ครับ มีธงชาติ10ประเทศเศรษฐกิจอาเซียนนะครับ ร้องเรียนว่าจะถึงปีเศรษฐกิจอาเซียนอยู่แล้วถนนเป็นอย่างนี้ได้อย่างไรครับ ดูนะครับบอกว่าถนนเป็นหลุมเป็นบ่อขนาดคนนั่งจักรยานจะไปโรงพยาบาลเพื่อคลอดลูกนั้น ตกจักรยานครับลูกคลอดออกมากลางถนนแล้วก็เสียชีวิต เนี่ยครับประชดประชันปรากฏว่าได้ผลครับ ร้องทุกข์มา4 ปีครึ่งไม่มีคนฟังพอมีภาพนี้ออกไปทางโทรทัศน์เท่านั้นนะครับ4 เดือนครับถนนเรียบเลยครับ ใครจะไปเชื่อครับว่า เมื่อ4 ปีที่แล้วเรียกร้องไม่ได้อะไรแต่ว่าพอสื่อมวลชนช่วยเหลือ ก็ได้อย่างที่เห็นเนี่ยครับก็มีทำพิธีตัดป้ายแล้วก็ขอบคุณสื่อมวลชนของจังหวัดเลย บางครั้งสื่อมวลชนก็เป็นที่พึ่งสุดท้ายของชาวบ้านเหมือนกันนะครับ ล่องใต้ไปที่อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ชาวบ้านตำบลท่ายางต้องการออกกำลังกายกันนะครับถามว่าจะเอายังไงดี สุดท้ายแล้วตัดสินใจสร้างว่าวยักษ์ครับเนี่ยครับสูง2 วากว้าง2 วาครึ่งนะครับ แล้วก็ชักว่าวพร้อมกันนะครับช่วยกัน ดูนะครับว่าวตัวใหญ่กินลมเยอะ ขึ้นยากนะครับ หัวปักลงมาต้องเอากันใหม่ครับ ลมน้อยไม่ได้ครับแต่ว่าพอลมมากแล้วว่าวติดลมบนโอ้โหว่าวตัวใหญ่ขนาดนี้นี่กินลมกินแรงเยอะเหลือเกินคนชักต้องช่วยกัน5 คนครับ เนี่ยครับเอาเชือกชักว่าวนั้นผูกกับกระบอกและช่วยกันดึงเอาไว้3 คน อีก2 คนนั้นคอยสาวเชือกครับ เนี่ยครับ ขึ้นสูงขนาดนี้นี่กว่าจะเอาลงได้ดูนะครับต้องช่วยกันยาวนานเป็นชั่วโมง ตอนเริ่มส่งว่าวขึ้นฟ้านั้นยังสว่างอยู่ครับแต่ว่ากว่าจะสาวว่าวลงดินได้นั้นตะวันตกดินนะครับ ว่าวตัวเดียวผลัดกันเล่นได้ทั้งหมู่บ้านครับ ส่งท้ายนอกลู่วันนี้ครับเดินทางไปที่จังหวัดนครราชสีมาครับ เมื่อ2 วันที่ผ่านมาครับจังหวัดจัดประมูลทะเบียนรถเลขสวยครับ ที่วัดบ้านไร่ของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธที่อำเภอด่านขุนทดนะครับ ดูนะครับพิธีต้องศักดิ์สิทธิ์ดังนั้นครับก็เลยเอาทะเบียนรถนั้นแช่น้ำมนต์ครับ เรียกว่าเป็นพิธีเจริญน้ำพุทธมนต์ป้ายทะเบียนรถเลขสวย หรือว่าแช่น้ำมนต์ครับเนี่ยครับป้ายบอกไว้ชัดเจน งานนี้เป็นงานศักดิ์สิทธิ์ก็เลยมีพระภิกษุนะครับมาเจริญพระพุทธมนต์นะครับ เจ้าของสถานที่คือหลวงพ่อคูณนั้นยังไม่แข็งแรงก็เลยเอารูปปั้นของหลวงพ่อคูณครับมานั่งบนตุ่มน้ำมนต์อย่างที่เห็นเนี่ยครับ เป็นงานใหญ่มาก มีทั้งเลขเดี่ยวเลขคู่เลขตอง4ตัว อักษรกสบอกว่าย่อมาจากสุขเกษมเปรมปรีมั่งมีเงินทอง สวยงามมากครับเบ็ดเสร็จนั้น300กับ1ป้ายทะเบียนรถ ได้เงินไปมหาศาลทีเดียวครับ
นั่นเป็นนักสัตว์ใช่ไหมครับ
พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ข่าวนอกลู่ครับ